消えちゃう関係なら。
안녕ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุอีกแล้ว ก็ เบิกตัวคัตเตอร์ใหม่นี่สีดำได้มาใหม่นะ นี่นะ ใบก็สีดำสวยมาก แบบพร้อมแกะมากวันนี้ ซื้อคัตเตอร์มาใหม่เลย คือไม่ใช่อะไรหรอกก็คือไปเดินเซเว่นแล้วก็เจอคัตเตอร์สีดำแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันสวยจังอะไรประมาณเนี้ย ก็เลย ถอยคัตเตอร์มาใหม่เลยนะคะ แล้วก็จะมาแกะของเลย วันนี้ก็รู้สึกว่าก็หลายชิ้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก แต่หลายชิ้นอยู่ เอองงปะเออ <laughs> โอเค เรามาเริ่มแกะชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี่ชิ้นแรก ชิ้นแรกมาเป็นกล่องนะ วันนี้แบบมีแต่กล่องนะ ซองเดียวเอง หุยคัตเตอร์ใหม่คมมาก เออ ก็มันของใหม่อ่ะ คืออัลบั้ม มันคืออัลบั้ม The Code เนาะ ของ Monsta X ซึ่งที่เราสั่งมาก็คือเป็นบั้มเปล่านะ ไม่มีอะไรนะอันนี้เพราะว่า อ่ะมันอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ก็คือเราขาดบั้มนี้บั้มเดียวนะ ก็เลยสั่งมาแค่นี้เลย ไม่มีอะไร ก็มาดูรูปข้างใน อุ้ยเปิดมาก็เจอกียอนเลย อ๋ออันนี้เป็นเหมือนแบบของกียอนเนาะ อ๋อ เป็นปกกียอน แผ่นซีดี IM เฮ้ย หรือว่า เขาจะรู้ว่าเรา ship ไม่ใช่แล้ว ไม่เกี่ยวเนาะ นี่ดูรูปข้างในกันหน่อย สมัย7คนนะเนี่ย โอ้โห เคนโด เชยองโฮนี่ตำนานมาก โอ้ยเวอร์ ดูดิ มันเวอร์อ่ะ เห็นแล้วคิดถึงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยรูปนี้ดีอ่ะ เอ็มมินเนาะ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลย มันคือบั้มเปล่านะ สั่งมาเพราะว่าเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เรียงบั้มอะไรใดๆ ก็คือขาดบั้มนี้แหละ ก็เลยสั่งมาแค่นั้นเลยนะ ไม่มีอะไร โอเค เราจะวางไว้ แล้วแกะชิ้นต่อไปเลย ต่อไปนะคะ อันนี้เรารู้นะว่าคืออะไร แกะเลยดีกว่า อุ๊ย เห็นแล้ว อะไรฟ้าฟ้า อุ๊ยแรงมาก เป็นบั้มเจียนเนาะ เขาแพ็คน่ารักมาก สี bubble มันน่ารักด้วยมั้ง อุ้ย อุ้ย กรี๊ดอุ้ย อุ้ยอ๋อมันคือบั้มกียอนที่เราสั่งมานะสองบั้มก็คือเราเคยเปิดไปแล้วเนาะสองบั้มเป็นยูชกับอีกเวอร์หนึ่งที่เป็นสีฟ้า ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้ซื้อสีเขียว คือตอนเนี้ยสีเขียวมันมีขายพร้อมส่งเราก็เลยสั่งเวอร์สีเขียวมานะ เป็น Good Bye Youth นะ แล้วก็อันนี้สีส้มที่เราเคยแต่งหน้าปกไปเราก็เลยซื้อแบบเปล่าๆมา อันนี้จะไม่แต่งแล้วนะ ก็คือซื้อมาแกะอีกอะไรประมาณนั้น แล้วก็นี่เป็นการ์ด ทรายเนาะ เป็นการ์ดทราย วิน่ารักมาก คือเคยบอกว่าอยากเปิดได้ การ์ดบัมที่มันใส่ชุดแบบเนี้ยแต่เปิดไม่ได้นะแต่ลองดูว่าสองบัมนี้จะได้ไหม เซตนี้นะ ก็คือจริงๆอ่ะมันจะมาแบบว่าสั่งบัมหนึ่งแล้วก็ได้การ์ดทรายอันหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราซื้อแค่สองบัมแต่ร้านเขาใจดีมากเขาบอกว่างั้นแถมการ์ดให้เลย3ใบจะได้ครบเซตดูดิ ดูความน่ารักของแม่ค้าและน้องกีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้เนาะ ข้างหลังก็เป็นสีส้มนะ วิแต่แบบเบอร์นี้น่ารักจัง ไม่รู้อ่ะเราชอบสีฟ้ามาก เนี่ย อันนี้จะเป็นการ์ดของเอามาวันนี้เตรียมตารางการ์ดมาด้วย นี่มันต้องเป็นเซตนี้ใช่ไหมนี่บีทรูท นี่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 เห็นปะใบแรกตึง ใบที่สองนี่สองนิ้วน่ารักมาก ก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็นใบนี้ นี่ตรงปกนะน่ารักมาก ชอบมากเซตนี้ คือการ์ดทรายบั้มนี้เราแทบไม่ได้ตามเก็บเลยนะ น้อยอ่ะปกตินี่ต้องมีทุกบั้มแล้วแต่อันนี้เราดิวมาแล้วนะเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเซตนี้ก็น่ารัก ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะ โอเค แล้วก็การ์ดบั้มที่เราบอกอยากเปิดได้ก็คือใบนี้นะ ใบนี้ เดี๋ยวรอดูเลย โอเค อันนี้ก็เป็นการ์ด3ใบที่มากับบั้มทรายเดี๋ยวแกะบั้ม ส่วนอันนี้ อุ๊ยเขาเอาโป๊ตมาพับเป็นซองเหรอ ใช่ปะ รู้สึกว่ามันเป็นโป๊ตนะอันเนี้ย ตอนแรกนึกว่ากระดาษในบั้ม โอ้ my god โห อุ๊ยหล่อมาก หล่อมาก อันนี้จะเป็น เราอะ <laughs> คือจะบอกว่า เราซื้อการ์ดบั้มมา เขาขายพร้อมการ์ดบั้มพร้อมส่งด้วย เรากลัวเราเปิดไม่ได้ใบที่ชอบเราก็เลยจัดการ์ดบั้มมาด้วยนะ ยังไง นี่การ์ดบั้มเขาขายถูกมากขายใบละ100ทุกคนดู อันนี้คือ3ใบที่เราบอกว่าอยากเปิดได้นะ เนี่ยคือ3ใบที่เราอยากได้มากที่สุด ข้างหลังอันนี้สีเขียว อันนี้สีส้ม เนี่ยใบเนี้ยเซตนี้เลยเนี่ย ที่เราบอกว่าอยากได้อะที่วอลแวร์อยู่เนี่ย ก็คือเซตนี้เลยนะคะ ก็คือแบบสานฝันมาก คือการ์ดบั้มกียอนอะจริงๆอะมันมี8แบบเนาะ8แบบ แต่3แบบที่เราอยากได้ก็คือ1 2 3ก็คือได้แล้วนะ ได้แล้ว โอเค complete แล้ว ใบอื่นก็เฉยๆเลย ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเค เรามาแกะบั้มดีกว่า นี่ โอ้ยเซตนี้น่ารักมาก ไม่ move on 3ใบนี้ก็น่ารัก โอเค เรามาแกะบั้มเนาะ แกะ2อันเลย แกะอันแรกก่อนแล้วกันยูส ก็คือใบไหนก็ได้แหละ เพราะใบที่อยากได้เราซื้อมาแล้วนี่นะใบไหนก็ได้ อ่ะ ลองดูว่า เราจะได้ใบไหนนะคะ แกะไปเลยนะแบบปล่อยใจ อันนี้เป็นบั้มรอบทรายจะมีพวกไอ้นี่ปะโป๊ตหรอ หรือว่า เฮ้ยมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราคว่ำให้ดูก่อน อ่ะตื่นเต้นอ่ะ โป๊ตใบนี้เราเคยได้แล้วนะโป๊ตอ่ะ ที่เคยแกะไป ใครยังไม่เคยดูคลิปที่เราแกะบั้มก็ย้อนกลับไปดูนะคะ วิหรือว่ามันจะเป็นใบสีฟ้า เห็นปะข้างหลังมันสีเขียว เฮ้ยลุ้นนะ ได้ซ้ำก็ได้นะ เอาดีๆ 1 2 3 โอ้ my god อุ้ยเราได้สองใบ เนี่ยมันชอบช็อต feel ตรงไหนรู้ปะตอนที่เวลาเราหาซื้อในแท็กตลาดว่าแบบมีใครปล่อยใบนี้ไหมคะ ไม่มีใครปล่อย พอเราไปดิวเกาหลีหรือแบบมันมีขายพร้อมส่งหรืออะไรเงี้ย แล้วก็จะมาเปิดได้อะแล้วช็อต feel อย่างนึงก็คือดิวไปแล้ว แล้วก็มีคนขายพร้อมส่ง แล้วแบบกูจะดิวทำไมอะไรประมาณเนี้ย แต่แบบไม่เป็นไรเนาะ ใบนี้แบบชอบมาก มี3 4 5 6 7ใบก็ได้ ไม่เป็นไร ดูดิ โอ้ยน่ารักเกิน เกินเรื่องเกินราวอะ โอ้ย นี่แล้วก็ฟิล์ม ฟิล์มอันนี้ก็เหมือนเคยได้แล้วไหมไม่แน่ใจ เอ๊ะไม่มีสติกเกอร์เหรอ สติกเกอร์ อ๋อ นี่อยู่หน้านึง สติกเกอร์คือเราแบบมันจะดีมากเลยนะ ถ้ามัน die-cut มาแบบตามเนี้ย แต่คือมันลองแกะแล้วนะ มันคือสติกเกอร์แบบแผ่นเดียวอะ สงสัยอาจจะต้องไปตัดกรรไกรเอาแล้วก็ลอกเอาเองเนาะ โอเคบั้มนี้เราเคยเปิดให้ดูแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดแบบผ่านๆเนาะ ให้ดูอีกสักรอบว่ารูปมันดีแค่ไหน หุย เกินไปมุ้ย หุยชอบจียอนอะ อ่ะประมาณนี้นะ เพราะว่าบั้มนี้เราเคยแกะไปแล้ว เคยแต่งหน้าปกด้วยนะ ใครที่ยังไม่เคยดูก็กลับไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นี่ เป็นยูทูบเบอร์แล้วหนึ่งอ่ะวันนี้ผ่านไป ต่อมาวันนี้เรายังไม่เคยแกะเลยนะสีเขียว อ่ะต้องสักหน่อยแล้วปะยังไงเรามาลองแกะเลยนะ มันก็ของรอบพีมันก็ได้ครบอยู่นะเนี่ย มันน่าจะได้โป๊ตแบบมันนูนๆขึ้นมา เอ๊ะเปิดจากข้างหลังเลยเดี๋ยวเรารู้ว่าการ์ดได้ใบไหนไม่เอาไม่เอาเห็นปะมันจะคว่ำมา เฮ้ย เอาดีๆ ทุกคน มันสีส้ม เราว่าใบนี้แน่เลย หรือใบนี้ หรือใบที่เราอยากได้ มันจะอยู่ในบั้มนี้ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วไง มันเป็นแบบเหมือนคำสาปอะว่าเราซื้อแล้วเราจะเปิดได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอยากได้เราจะเปิดไม่ได้ เฮ้ยไม่แน่มันมีตั้ง8แบบ นี่ดู มันมีตั้ง8แบบ มันอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้ แต่ใบนี้ก็น่ารักนะ เนี่ยแผ่นซีดีพริกหยวกเราได้แล้วนะ ตอนนั้นได้พริกหยวกกับชุดยีน ใช่ ใบนี้ก็ยังไม่เคยได้นะเนี่ย สีฟ้ากับอันนี้เนาะ ใส่หมวก ที่เหลือก็มีหมดแล้วนะ จึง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 หนึ่งสองสาม โอ้ยตลกตัวเองชิบเป่งเลย โอเค ได้อยู่ เพราะเป็นใบที่ชอบนะ เป็นใบที่ชอบแต่ว่า เอ๊ะ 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 นี่ แต่ว่าเราชอบเก็บการ์ดซ้ำอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นใบที่ชอบเนี่ยเราเก็บซ้ำได้แบบเป็น10เลยนะทุกคนเชื่อปะ อุ้ย ฟิล์มใส ซ้ำ2อันเลยนะ แต่เหมือนรอบที่แล้วเราก็เปิดได้อันนี้แหละ เนี่ยสีชมพูอ่ะ เนี่ย โอเคซ้ำ แต่อันนี้ไม่ซ้ำนะ อันนี้มันมีแค่2เวอร์แบบนี้แหละใช่ไหมมันไม่มีแบบอื่นแล้วนะ ตอนแรกนึกว่าแบบ3บั้มมันจะมี3แบบนะ แต่จริงๆมันมีแค่2แบบนะอันเนี้ย นี่ข้างหลัง จะเป็นแบบเหมือนตั๋วเครื่องบิน นี่นะ โอเค อ่ะ สติกเกอร์เราได้ไม่ซ้ำนะ นี่เลย2ใบ ก็เป็นของเวอร์สีเขียวโดยเฉพาะเลยนะสติกเกอร์เหมือนมันตรงเวอร์นะใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเวอร์สีส้ม เนี่ย อันนี้ก็เป็นสีเขียว อุ้ยแมวร้องอ่ะ ต่อไปโป๊ต เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมันเป็นโป๊ที่เขาเอามาทำซองใส่ให้เราอะดูดิ โอ้ my god หล่อมากต้องติดห้องนะใบนี้ไม่ไหวไม่ไหวเกินไปมันเกินเรื่องเกินราว โอเคโป๊เป็นได้ไม่ซ้ำหรอแล้วก็บั้มโอเคบั้มนี้เราไม่เคยเปิดเลย เราจะมาเปิดให้ดู อ่ะแผ่นซีดีก็เป็นสีเขียวตามเวอร์ตามเวอร์ เปิดจากหน้าหลังเฮ้ยเนี่ยมันน่ารักมากอ่ะมันแบบสนามเด็กเล่นใดๆดูดิโอ้ยฉันชอบเขา เนี่ยมันน่ารักที่สุดอ่ะ ใจเจ็บ อุ้ยน่ารักจริงน่ารักจริงอันเนี้ยวันนี้ก็แบบนุ่มนิ่มอ่ะ ดูดิน้องจี3 ขวบเองครับ โอ้ยน่ารักเกินอันนี้ไม่มีอะไร เนี่ย โอ้ยดูดิทุกคนเห็นปะ แม่งโคตรดีอ่ะ อุ้ยชอบรูปเวอร์นี้ที่สุดเลยอ่ะใน3บั้มอ่ะนะใน3เวอร์อ่ะ อุ้ยรูปนี้ ดีมาก อุ้ยฉันชอบสีเขียวฉันชอบสีเขียว ฉันชอบเบอร์สีเขียวมาก เฮ้ยมันจะดีอะไรปานนั้นนะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ ในส่วนของอัลบั้มกียอนเนาะ2บั้มที่เราแกะได้นะ โอเคโอเค นี่แล้วก็เป็นการ์ด2ใบนะคะเป็นใบนี้กับใบนี้ โอเค ผ่านไปต่อไปนะคะจะมาแกะอันนี้ วีสติกเกอร์ น่ารักมากขอบคุณนะคะ อุ้ยขนม ร้านเฟรมการ์ดแน่เลยเนี่ยเราจำได้เขาชอบแถมขนม ใช่ปะอุ๊ยวันนี้เขาแบบซองดำอ่ะดูลึกลับอ่ะยังไง อุ๊ยซองดำฟอยล์ดำสวยมาก เฮ้ยเราสั่งอะไรไปวะเราลืมแล้วเนี่ย ดองของแบบ2 อาทิตย์อะทุกคน 2-3 อาทิตย์อะ <gasps> โอ้ my god ร้องกรี๊ดเลยอันนี้ โอ้โห มันแบบ โอ้โห มันไม่พูดไม่ออกเลยมันโอ้โหโอ้โหอะ เดี๋ยวเราแกะให้ดู นี่ โอ้ มันแบบอ่ะให้ดูดีกว่าไม่พูดเยอะ ทุกคนเบิ่ง คือมันแบบ โอ้ my god เฮ้ยแล้วมันเข้ากับการ์ดสีฟ้าฉันโอ้ย หรือใบอื่นมันเข้านะใบนี้เป็นไงใบนี้ไม่ค่อยตรงแฮะ ใบนี้อะ ใบนี้แปลกๆไม่หรือใบนี้หรือใบนี้น่ารักมาก โอ้ my god แต่ฉันชอบใบนี้จัง มัน โอ้โห ทุกคนคือมันเกินไปมากเดี๋ยวใส่ให้ดู เฮ้ยเราใส่แล้วแต่ว่าเหมือนตรงนี้มันบังหน้าเกียนไปหน่อยอะ การ์ดมันใบใหญ่สงสัยเราต้องเปลี่ยนเป็นใส่บั้มอันเล็กละมั้ง เป็นอันเนี้ย มันน่าจะตรงอยู่นะ อ่ะเป็นใบนี้แทนเฮ้ยได้นะใบนี้ได้นะให้ นี่นะคะ ทุกคน ทุกคนดูอะไร อ่ะเดี๋ยว <laughs> มีไฟฉายอยู่ตรงนี้พอดีลองเปิดไฟฉายแบบนี่ ดูความแบบ เล่นแสงของเขานะคะ <gasps> มันเกินไปแล้ว อุ้ยทุกคนฉันชอบมาก โอเคประมาณนี้แล้วกันเฟรมการ์ดอ่ะวางไว้ตรงนี้เลยอุ้ยชอบการ์ดชอบเฟรมคือแบบ EP นี้คือแบบชอบ อ่ะเฟรมการ์ดยังมีอีกอันนึงเราดองของไว้2 อาทิตย์ คือเขาขายเป็นรอบๆนะถ้าใครสนใจอ่ะ ก็ไปตามใน IG ได้ เอ้ยไม่ใช่ใน IG สิพูดผิด ใน Twitter เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หุยอันนี้เราไม่ได้สั่งนะจะบอกว่าเป็นของแถมเหรอ <gasps> คือเปิดมา แบบทุกคนคือ ทุกคนดูขนมดิ คือดูเขาให้ขนมเราดิทุก EP เลยถ้าใครไปย้อนดูอ่ะ คือเขาแบบให้ขนมแบบ <laughs> จุกมากนี่งงแล้วว่าใช่ร้านขายเฟรมการ์ดหรือเปล่าเออหุยสติกเกอร์ ไม่ก็ขอบคุณนะคะ โอ้ยฉัน love ร้านนี้มากเขาแถมอันนี้ให้ฉัน แกะเลย เฮ้ย มันคุณหนูมากมันเข้ากับใบนี้ปะเออมันยังไงอะ ไม่ก็เฮ้ยแต่มัน เอ๊ะมันใส่ยังไงนะใส่ข้างบนโอเคลองใส่ให้ดู เฮ้ยเฟรมเขาบางมากแต่แบบทุกคน มันก็คือของแถมอะเธอจะเอาอะไรมากใช่ไหมเฮ้ยแต่มันแบบมันน่ารักมากอะ มันเข้ากับใบนี้น้องกี่มากวางไว้คู่กันเลยนะ เฮ้ยแต่พอเขาห่อด้วยสีดำแล้วมันดูลึกลับว่ะดูตื่นเต้นอะ ชอบมากอะไรสีดำเนี่ย ฉีกเลยแล้วกัน <laughs> เฟรมการ์ดสีฟ้าอีกแล้วอะ นี่ โอ้โห มีแต่คำว่าโอ้โห คือมันเวอร์มันตาแตกมัน เกินเรื่องอะ ดิ โอ้โห อันนี้ก็สวยเอ๊ะ ซ้ำกันปะวะ อ๋อไม่อะตรงนี้มัน <laughs> ตอนนี้ว่าเราสั่งเหมือนเดิมมาอ๋อแค่ตรงนี้มันเหมือนกันนี่นางเงือกนางเงือก ได้อยู่นะถือว่าได้อยู่โอเคเฟรมนี้น่าจะใส่อันนี้ได้แล้วเฮ้ยดูดิ เฮ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก เดี๋ยวขออนุญาตลองใส่ให้ดูเลยนะ อ่ะนี่นะ เอ๊ะมันไม่ค่อยตรงกลางเนาะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยได้อยู่มันสีฟ้าคือกันเนี่ย โอ้ my god ฉันชอบมากฉันกรี๊ดเลย เออเนี่ยแมวยังชอบอะคิดดู เนี่ยดูดิเฟรมการ์ดทั้งหมดที่แบบเรามีคือเราสั่งร้านคนนี้หมดเลย ดูดิทุกคน เนี่ย อันนี้ก็ใช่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 ใช่หมดเลยนะเนี่ย เฟรมการ์ดร้านเขาหมดเลย เออเขามีเอกลักษณ์นะเราชอบมากถ้าไม่ชอบก็คงไม่สั่งบ่อยขนาดนี้หรอกจริงๆ เขาเรียกแล้วว่าลูกค้า VVIP เว้ยจริง ประมาณนี้ค่ะ มีเฟรมการ์ดแบบนี้ด้วยนะสติกเกอร์นี่มีใครอยากได้ปะ ถ้าไม่ใครอยากได้ก็แจกเลยนะ อุ้ยนี่นี่นี่มันน่ารักมาก แบบนี้มันน่าจะเข้ากว่าปะถ้ามันเป็นการ์ดที่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะใบที่มันใส่ชุดแบบไม่ได้เข้ากับเฟรมอะหมายถึงว่า คือถ้าแบบเนี้ยมันจะเข้ากับเฟรมเว้ยเอ้ยไม่ใช่นี้สิ นี่แบบ อันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าการ์ดเข้ากับเฟรมแต่ถ้าแบบเนี้ยถือว่าการ์ดไม่เข้ากับเฟรมนะเพราะการ์ดมันดูแบบแนวออกแนวน่ารักอะแล้วเฟรมมันดูหรูไปนิดนึง ซึ่งมันอาจจะต้องมาใส่แบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดู คือเฟรมสติกเกอร์เราก็มีนะ อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยคือมันใช่เลยอะทุกคน เนี่ยสีชมพูมันก็ต้องอันนี้อยู่แล้วปะยังไง เหมือนเกิดมาเพื่อแบบ <laughs> ฉันจะร้องไห้คือมันเกินไปอะเนี่ยอุ้ยอันนี้มันก็ต้องเข้ากับนี้ปะอะไรมันจะแบบ ขนาดนั้นไปหมดอะ เอ๊ะ ฝั่งนี้มันใส่ผิดปะวะ อ๋อถูกแล้ว เราเนี่ยแหละเออ คืออันนี้ที่ไม่ได้ใส่ซองอะเพราะว่าซองหมดนะทุกคนอย่าด่า แต่จริงๆ ทุกคนต้องใส่ซองก่อนนะคะ ด้วยความหวังดีและห่วงใย เนี่ย โอ๊ย สามใบนี้คือ the best ของบั้มนี้มาก ไม่ move on คือปกติอะเราไม่ค่อยชอบการ์ดบั้มเลยเว้ย มันธรรมดา จะไปชอบใบที่มันเป็นบอร์ดแชทหรืออะไรแบบเนี้ย ที่มันเป็นแบบบอร์ดแชทอะแต่พอเป็นบั้มเนี้ย อุ้ย ไหนว่าบอร์ดแชท เนี่ยเราจะไปชอบการ์ดที่มันแบบแปลกใหม่ที่ไม่ใช่การ์ดบั้มอะที่มันทำท่าแปลกๆอะไรแบบเนี้ยใบนี้ก็มีแล้ว แต่บั้มนี้กลับกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยชอบพวกการ์ดอีเวนต์หรือว่า บอร์ดแชทเท่าไหร่ บอร์ดแชทปกติจะซื้อนะ แต่แบบบั้มนี้มันเฉยๆมาก กลับไปชอบใบที่มันเป็นการ์ดบั้มปกติ เออ งงปะ แต่รอบนี้การ์ดบั้มแบบตบมือเลยอะทำดีมาก ใบอื่นเราก็ถือว่าเฉยๆนะ ที่แบบว้าวก็ใบเนี่ยโพลารอยด์นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นกระดาษอะมันน่าจะทำมาเป็นการ์ดอะ โอเค ทุกคนประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นอันนี้เนาะ เป็นแบบเคอรี่เคอใจ คือในขนส่งเท่าที่เราดองของมาเคอรี่เนี่ยส่งไวสุดแหละจริงๆ คือถ้าสั่งร้านไหนที่แบบสั่งวันนี้แล้วเขาส่งวันนี้อ่ะพรุ่งนี้เคอรี่มาส่งเลย อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่เคอรี่แล้วส่งไวก็น่าจะเป็น EMS แล้วแหละ แต่ EMS ค่อนข้างที่จะแพงนะ ส่วนตัวแบบเวลาไปส่งของหรืออะไรอย่างเงี้ย เอ้ยอันนี้มันแกะไงวะเนี่ย อ๋อเขาติดกาวมาตรงนี้ด้วยก็เลยแกะไม่ออก อุ๊ย กล่องใหญ่มากนะ นึกว่าสั่งอะไรมา Oh my god เป็นทูทักกลมนะแฮมเป็นบัตรพนักงานเกียนเฮ้ยมันคือเหมือนบัตรพนักงานจริงๆเลยเนี่ยที่แบบ มีสายห้อยใดๆแกะเลยนะ เป็นสายยางยืดนะเนี่ย เอ้ย คืออะไรอะทำไมมันถึงยืดได้อะ ยืดไปทำอะไรอะทุกคน ใครรู้ปะ มันยืดไปทำอะไรอะ ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นบัตรพนักงานทุกกรรม ซึ่งเราเคยอยากได้ใบนี้มาก ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้เลย จนกระทั่ง ในที่สุดแล้วก็มีคนปล่อย100 บาท Oh my god คือเมื่อก่อนมันแพงมากเลยนะประมาณ350มันจะมาพร้อมกระเป๋า ใช่ปะวะ อันเนี้ยมันมาพร้อมกับอะไรนะ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นกระเป๋าใบใหญ่อะ กระเป๋าใบใหญ่อะเรามีด้วยนะแต่มันไม่ใช่ของจียอนมันเป็นของยองวอนแล้วเราก็ได้แบบเนี้ยของยองวอนเป็นเนี่ยบัตรพนักงาน ใช่นี่เลยเป็นแฮมเนาะ ข้างหลังก็ ไม่รู้ว่าตรงนี้มันยืดทำไมก็ประมาณนี้นะคะไม่มีอะไรเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไปอันนี้นะ จะหมดแล้วนะพัสดุคือวันนี้มีน้อยอะแต่แบบจุกนะ คือดูดิแต่ละอย่างคือแบบ เป็นสิ่งที่ฉันเฝ้าตามหา เฮ้ย Oh my god Oh my god การ์ดเกือบงอเมื่อกี้มันติดมากับกล่อง อันนี้คือ นี่ตุ๊กตา ของ IM เนาะเป็นแมวดำแมวแบบแมวม่วงก็มีนะคือเราอะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเพราะว่าไม่ได้พีตั้งแต่แรก แกะออกมาดูกัน ทีนี้มันมีคนขายแบบพร้อมส่งเลยแล้วก็แบบเอ้ยมันน่ารักดีอะไรประมาณเนี้ยตัวสีดำแล้วเราชอบที่มันมีรอยสักแบบเขาใส่ใจ detail อะข้างหลังตรงมืออะไรเงี้ย เราก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากได้มาห้อยกระโปรงกระเป๋าหรืออะไรแบบนี้ก็คือได้การ์ดด้วยเอ๊ะ อันนี้คืออะไรมีโน้ตด้วยอะ ขอบคุณที่รับไปดูแลต่อ นี่เป็นสติกเกอร์น่าจะสติกเกอร์วิดูการ์ด เวอร์มากน่ารักมาก เฮ้ยแล้วนี่มีรอยสักด้วยฉันชอบมากหล่อมาก น่ารักจริงๆเรื่องนี้ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะ pre แต่แรกแล้วเห็นคนขายก็เลยซื้อเลยแบบไม่ได้คิดอะไรก็เลยไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรอ่ะ แบบไม่แน่ใจว่าน้องชื่ออะไรอ่ะแมวดำเหรอ ไปดูคลิปคนเกาหลีอะเห็นเขาเรียกว่า อะไรนะตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะไม่รู้ชื่อน้องอ่ะ เห็นเขาเรียกว่า กังกุงงี้หรืออะไรสักอย่างอะไรกุ้งงี้กุ้งงี้อ่ะกุ้งงี้อะไรประมาณเนี้ยเห็นคนเกาหลีเรียกนะคือเราไม่แน่ใจเลยว่าชื่ออะไร แต่ทีเนี้ยเนี่ยเราสั่งมาเห็นปะเราเห็นว่ามันมีเนี่ยรูห้อยพวงกุญแจแต่เรามีพวงกุญแจอยู่นะเดี๋ยวลองหาแป๊บเดี๋ยวจะเอามาห้อยให้ดูมาแล้วนี่เรามีอันนี้อยู่เราก็คิดว่ามันน่าจะห้อยได้ ซึ่งมันห้อยได้เห็นปะเฮ้ยน่ารักมากเนี่ยมันจะเป็น feel นี้คือแบบ น่ารักเวอร์นะ นี่ คือมันไม่มีอะไรเลยนะมันเป็นแมวดำที่แบบแต่เราชอบที่มันปักรอยสักอะเพราะเราชอบรอยสักชองกยุนมาก คือมันเป็นแบบแมวดำอะแล้วตาม่วงอะคือแบบเลิศอะเนี่ยคือแล้วมันตัวไม่ได้ใหญ่ไปไม่ได้เล็กไปมันแบบเนี่ยมันแบบเราสามารถพกออกไปแล้วก็แบบถ่ายกับการ์ดแบบอย่างเงี้ยน่ารักอะ <laughs> ชอบมากเลยอะเนี่ยจียอนต้องคู่กับ IM ที่เราไปอย่างเงี้ยคือน่ารักมากเราเป็นคนที่ชอบพกการ์ดพกตุ๊กตาออกไปถ่ายมากขยัน เนี่ยก็เลยสั่งมาเนาะไม่มีอะไร นี่ ดอกกุหลาบโอเคน้องก็ตั้งไว้ตรงนี้กัน เพราะว่า อย่างสุดท้ายที่เราจะแกะนะ มันคือซองนี้ค่ะทุกคน แล้วก็หมดแล้วด้วยพัสดุเป็นซองสุดท้าย อันนี้จะเป็นการ์ดที่เราดิวมานะ คือมันมาไม่พร้อมกันอ่ะมันก็จะตัดรอบเป็นรอบๆรอบไหนมาทันที่เขาตัดรอบมันก็จะมาพร้อมๆกันรอบไหนไม่ทันก็ไปอีกอาทิตย์หน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบินเป็นอาทิตย์เนาะ อุ๊ย เหมือนรู้แฮะอาทิตย์นี้เหมือนรู้ว่าแบบ มันต้องคู่กับตุ๊กตา IM เนี่ย ใบเนี้ยเวอร์มาก No Limit เนี่ยโอ้มันโคตรเข้ากันอะทุกคนดูดิ อันนี้มันเป็นการ์ดเหรอ เฮ้ย เอาดีๆ มันคือการ์ดเหรอ เพราะว่า เราคิดว่ามันเป็นแม่เหล็กแบบเหมือนอันที่เรามีของจียอนกับมินฮยอกอะ เฮ้ย อันนี้ทึ่งอะเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตแกะก่อนนะ มันคือการ์ด เฮ้ย ของจียอนอยู่ไหนวะ ของจียอนไม่ได้อยู่ตรงนี้อะอยู่อีกห้องนึง อันนี้มันคือการ์ดแบบ Starship แบบ เนี่ยมันเข้ามากอะทุกคนดูดิ ถ้าเราถืออย่างเงี้ยไปหน้าคอน No Limit นี่คือ ใช่เลยนะ ไปดูคอน <laughs> คือโคตรเข้า เนี่ย ใบเนี้ย เห็นปะโลกแม่งโคตรแกล้งอะเวลาเราดิวอะดิวแล้วมันใช้เวลานานมันก็ไม่ได้มาส่งปุ๊บปั๊บใช่ปะมันต้องรอคนเกาหลีส่งรอไทยตัดรอบหรืออะไรเงี้ย เออ แล้วทีนี้แม่งก็มีคนขายแบบใบที่พร้อมส่งแล้วดันเปิดบั้มได้อีกอะใบเนี้ยไม่มีสามใบแล้วอะใบเนี้ย ทำไมเราต้องแกล้งฉันนะ ถ้าเปิดได้แบบบั้มแรกที่เปิดนี่คือโอเคนะไม่ดิวไม่อะไรคือพอใจ ที่ใบเดียวนะ นี่ ใบนี้เป็น เดี๋ยวนะ นี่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  เป็นเซตนั่นแหละ คือถ้าเราซื้อสามบั้มของรอบ Starship อะครบเซตอะต้องซื้อ G w e l ด้วยป่ะไม่แน่ใจ G w e l อีกสามเป็นหกเลยนะ ถ้าซื้อหกบั้มจะได้การ์ดเด็กสองการ์ดปิดปาก แล้วก็ชูสองนิ้ว แล้วก็จะเป็นโพลารอยด์สองอันแบบนี้ หกใบเลย ซึ่งก็อย่างที่บอกเราไม่ได้สั่งบั้มรอบ Starship อะไรเงี้ย คือหาคนพร้อมส่งแล้วซื้อเอา แล้วก็เลยดิวใบนี้มาเว้ย เราอยากได้ เนี่ยเห็นปะการ์ดเด็ก คือรอบก่อนที่เราแกะมันไม่ใช่ของเรา คือเรายืมน้องคนนึงมาเพื่อเอาไปตั้งโชว์ในคาเฟ่แล้วคือน้องไปแล้ว แต่เนี้ยมันคือการ์ดที่เราดิวที่แบบเราอยากได้ เพราะเราไม่ได้สั่งเซ็ตไง เออเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นของเราจริง ๆ เลย น่ารักเนาะ แล้วก็ อ่ะ เป็นโพลารอยด์คือจะเรียกโพลารอยด์ได้หรือเปล่า มันก็แค่เป็นรูปที่มีกรอบอะเราไม่ค่อยชอบเลยอะหมายถึงว่าไม่ชอบการทำที่มันเป็นกระดาษแบบเนี้ย อยากให้มันทำเป็นการ์ดอะแต่ถามว่ารูปอะชอบไหม ชอบรูปมาก ดูดิ คือรูปแม่งดีกว่าการ์ดอีกนะ เอาดีๆ ชอบมากโดยเฉพาะรูปนี้เฮ้ยมันคือกระดาษปริ้นนะทุกคน คือฉันชอบรูปแต่ฉันไม่ชอบที่มันเป็นกระดาษอะ แม่งโคตรบางบอกตรง ถ้าเราไปเผลอแบบปุ๊บ ยับเลย เป็นกระดาษแบบกระดาษกระดาษ ประมาณนี้ แล้วก็นี่ใบนี้น่ารักก็เลยเอามา ลองใส่เฟรมที่มีอยู่ให้ดูเลย เนี่ยเฮ้ยมันเกินไป มันน่ารักอะ น่ารักมากวิชอบการ์ดเซตนี้บ้ามีจังเลย เหลืออันนึงสีเหลือง แต่มันน่าจะไม่เข้าปะเฮ้ย เข้าอยู่นะมันไม่เห็นกรอบด้วยอะทุกคน อันนี้เข้า ใส่ซองมาดีกว่าแม่งเป็นกระดาษอะคือแบบไม่กล้าเคลื่อนย้ายเยอะเลย กลัวแม่งยับ อุ้ย เออ มันไม่เห็นกรอบ เลื่อนลงมาหน่อยขึ้นหน่อย เนี่ย อันนี้น่ารัก อันนี้เป็นเหมือนฉลามเหรอเอ้ยเป็นหูจิ้งจอก อันนี้เป็นแบบ หูแฮมสเตอร์ อันนี้หูแฮมสเตอร์ อันนี้หูจิ้งจอก นี่ สองใบ ที่เป็นกระดาษ ประมาณนี้นะ แล้วก็การ์ดเด็กวันนี้การ์ดเยอะ ก็มีแต่ใบที่ชอบทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็น baby กิยอนก็เคยเปิดให้ดูแล้วก็ไม่มีอะไร ก็ว้าวอันนี้แหละที่ตอนแรกดิวมานึกว่ามันเป็นแม่เหล็ก แต่มันไม่ใช่ มันคือการ์ด Starship เออยังไง ประมาณนี้ โอเค วันนี้หมดแล้วนะคะ ของก็เยอะนะ เยอะนะแกดู มีสองบั้มที่แกะ มี frame card มีขนมที่เยอะมากๆที่เขาแถมมา มีการ์ดที่ดิว ตุ๊กตาที่ซื้อมา อันนี้เป็นบัตรพนักงาน แล้วก็อัลบั้มเปล่า แล้วก็การ์ดที่เราซื้อมานะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
더 이쁘게 입는데 옷 을.
너 무 이 쁜데요?